พี่น้องแฟนเพจครับผม มื้อนี้มานำหาพ่อไพ ลาวมาเสียหญ้ารับจ้างอยู่ในป่ากล้วยพี้ โอ้ย พ่อเอ้ย จะเป็นเจ้าอยู่ในคักแน่ มื้อนี้แฟนเพจหมอลำบอยฝากเงินมาตะโดนแล้วล่ะ อันหัวตะว่างพี่น้อง นี่ก็นอนหัวกะตื่นดินี่ อันฝากเงินมา อันพี่น้องแฟนเพจผู้หนึ่งฝากมา 500 ผู้หนึ่งฝากมา 300 ผู้หนึ่งอีกก็ฝากมาอีก 300 มันก็เลยเป็น 1,100 กดมาเรียบร้อยแล้ว อันกับพี่น้องผู้เพิ่นฝากปลาทูกับปลาขี้โกมา ปลาทูบ่แม่นปลาทูธรรมดาพี่น้อง ปลาทูเค็ม เราสิได้กินหลายมื้ออยู่ ต้นกล้วยต้นนี้ มันปลูกเป็นเดือนพุ่น ครับผม ครับผมพี่น้อง นี่เราอยู่ทางในพี่ โอ้ย นำหาเจ้ายากพ่อเอ้ย พุ่นขอยไปนำโค้งไปพุ่น ว่าเจ้ามาเสียหญ้าอยู่เลาะนี่พะนะ โอ้ย จะมันคักแม่นแน่ นี่อันนี้พี่น้องแฟนเพจฝากมา นี่พี่น้องแฟนเพจฝากมาให้นี่ อันปลาทู ปลาทูมันปลาทูธรรมดา ปลาทูเค็ม
ทูเค็ม
แล้วข่อยว่าถือเลขข่อยจะมาจำนำเจ้าเด้อ นี่อันนี้อันแฟนเพจฝากมาให้ สาธุ สาธุ นี่เอาไว้ในนี่มันสิเสีย นี่ไปห้อยไว้ง่ากล้วยนั่น เจ้าเสียหญ้าแล้วเจ้าจังเอาเมีย โอ้ย นี่สิเสียมเขาบ่ล่ะ บ่ พุ่นเสียจนเสียมกุ้น พี่น้องเบิ่งแน่ เสียมยาวๆ พี่จนว่าเสียมกุ้น โอ้ย รับจ้างได้มื้อละหลายพันอยู่ตัว
เดี๋ยวเฮ็ดไปให้แม่ท้องไปจังซั่นน่ะ
ครับ ครับ ครับ
สิมา เอ้า สิมาอีกบ่พ่อ
ฮะ
สิมาอีกบ่
ครับผม อันสวัสดี ขอบคุณพี่น้องแฟนเพจ
สิมาอีกบ่
ห่วย บ่ได้มาแล้วบัดนี้ มีงานลำ ติดงานลำตลอดดิบัดนี้ บ่ได้มาดิบัดนี้
มันมาง่าย
เออ บ่ได้มาดิบัดนี้ เสีย อย่าไปสับนอกกล้วยเพิ่นเด้อ เสียไป
เออ สิเมีย